สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน พบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ กับช่องนัดคุงถ่ายไปเรื่อยนะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยเรื่องสูตรหวยลาวแนวทางสำหรับการแทงหวยลาววันนี้นะครับ ประจำวันที่ 10 มิถุนายน 2564 นะครับ มาดูกันเลยว่าแนวทางจะเป็นยังไงนะครับ ชอบตัวไหน ก็ ลองดูนะครับ งวดก่อนโน้นนะครับออก 9899 นะครับ ก็ บวกลงมาตามสูตรนะครับ ก็จะได้ตัวเด่นจะอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ 4 7 5 3 9 2 นี้นะครับ ทำเป็นตารางแยกให้แบบนี้นะครับ ที่คิดได้ก็จะมี 4 7 5 3 9 2 5 3 7 5 3 2 นะครับ เน้นตัวเน้นนะครับ 3 5 7 ผลออก 4 5 3 7 นะครับก็ตัวนี้เข้าตรงนะครับ งวดต่อมานะครับ เอา 4 5 3 7 ตั้งเหมือนเดิมนะครับ บวกไล่ลงมานะครับ ก็จะได้ชุดนี้นะครับ 6 ตัวนะครับ ตัวเด่นนะครับจะมี 4 มี 1 มี 3 นะครับ ที่คิดได้ก็จะมี 0 3 1 4 7 4 1 4 3 1 4 4 นะครับ อันนี้เข้าโต๊ดนะครับ ผลออก 6 7 4 4 นะครับ เข้าโต๊ดนะครับงวดนี้เอา 6 7 4 4 มาทำนะครับ6 7 4 4 มาทำ ก็บวกไล่ลงมานะครับ ก็จะได้ เป็นเลขในตารางแบบนี้นะครับ คิดได้ 4 7 5 0 9 2 5 0 7 5 0 2 ตัวเน้น 0 7 5 นะครับ เข้าโต๊ดนะครับอันนี้เข้าโต๊ดอันนี้เข้าโต๊ด นะครับ มาดูของวันนี้กันนะครับ เอา 9057 ตั้งเหมือนเดิมนะครับ บวกลงมานะครับ ก็จะได้ตัวเลขในตารางนะครับทำแยกในตารางออกมา ก็จะได้แบบนี้ นะครับ ตัวเด่นนะครับ 0 3 1 9 7 4 1 9 3 1 9 4 นะครับ ตัวเน้นนะครับ ตัวเน้นก็จะมี 9 มี 3 มี 1 วันนี้จะมาไหมนะครับ สังเกตนะครับ อันนี้ลงท้ายด้วย 7 อันนี้ลงท้ายด้วย 7 นะครับงวดนี้ออกเบิ้ลนะครับ 477 ไป 744 นะครับงวดนี้ออกเบิ้ลเพราะฉะนั้นงวดนี้ จะเบิ้ลไหม แต่ คิดแล้วมันไม่เบิ้ลนะครับ ออกตำแหน่งนี้ กับตรงนี้ ก็ที่คิดได้ 3 ตัวก็จะมี 0 3 1 9 7 1 9 3 1 9 4 ตัวเน้นมี 9 มี 3 มี 1 นะครับ มาดูว่าหวยจะออกอะไรวันนี้ อันนี้เป็นแนวทางสูตรหวยลาวนะครับสำหรับคนที่รอนะครับ ก็เป็นแนวทางเชิงสถิตินะครับ เอางวดที่ผ่านๆมาลองมาคิดดูนะครับคิดเหมือนกันทุกสูตรทุกครั้งนะครับ ทุกสูตรเลยนะครับ ก็จะมาตกตัวนี้นะครับ3ตัวอีกครั้งนะครับ3ตัวก็จะมี 0 3 1 9 7 4 1 9 3 1 9 4 เน้นที่ 9 นะครับ 9 3 9 4 9 1 9 7 นะครับ ถ้า 2 ตัวก็จะเป็นประมาณนี้ 9 1 9 3 9 4 9 7 นะครับ ถ้าเบิ้ลก็จะเป็น 99 นะครับ ลองดูนะครับ เผื่อเลขเดินดีอาจจะเข้าทั้ง 3 ตัว ก็ยังพูดเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับว่าผมไม่ใช่อาจารย์หวย เพียงแต่ว่าผมชอบคิดหวยชอบเอาหวยมาคิดคำนวณนะครับ คิดได้ซื้อได้คิดได้เองซื้อเองนะครับ ถูกเองก็ขอให้รวยๆทุกท่านรวยๆปังๆนะครับ สวัสดีครับ